สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบทพามาดูครัวนะคะ ครัวเล็กๆ ในบ้านเล็กๆ ที่ไม่ได้มีความโมเดิร์นความทันสมัยนะคะ เป็นครัวเก่านะคะโบทเคยทำทัวร์ครัวครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อปี 2020 นะคะ ตอนนี้ปี 2024 อยากให้ดูความเปลี่ยนแปลงข้าวของนิดนึงนะคะ ไม่ได้มีความโมเดิร์นนะ แต่อยากให้ดู <laughs> มาดูกันดีกว่าค่ะว่า ครัววันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ใครที่ได้ดูวิดีโอชีวิตป้าโอ๊ตแต่ละวันของป้าโอ๊ตคุณก็น่าจะคลับคล้ายคลับคาตู้เย็นใหม่ ชั้นที่เปลี่ยนไปและอื่นๆ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวน้อยๆ เก่าๆ แต่สะอาดนะ เก็บเป็นระเบียบเต็มที่เท่าที่ทำได้นะคะ ตู้เย็นหลังใหม่นะคะ หลังนี้เป็นหลังที่ 3 ที่เรามีและเปลี่ยนนะคะ ที่เปลี่ยนเพราะอะไร <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าอยากได้ของใหม่ เพราะตู้เก่าพังนะคะ ตู้เก่าประตูสองด้าน มีช่องแข็งเป็นลิ้นชักข้างล่าง ตอนนี้ช่องแข็งเป็นด้านบนนะคะ จากที่ใช้มาประสบการณ์คือชอบช่องแข็งด้านล่างมากกว่า อีก 10 ปีข้างหน้านะคะ ถ้าตู้เราเสียนะคะ เราจะเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นแบบช่องแข็งนะคะ ที่เป็นลิ้นชัก ตรงนี้คือชั้นที่พังๆ พังยังไงก็พังอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะโบทเก็บกระทะหม้ออยู่ในนี้ ถาดใช้อบทำขนมต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจานเอาไว้ใส่ผลไม้ใส่กล้วยก็จะมีเป็นภาชนะพลาสติกตรงนี้นะคะพยายามนึกว่าโบจะเรียกเป็นอะไร เป็นพลาสติกอะไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะคะ มีขนมมีส้มอย่างเงี้ยจะวางตรงนี้นะคะ นี่คือหม้อหุงข้าวน้อยๆ อันเก่าอันเดิมนี่แหละ เครื่องปิ้งขนมปังนะคะโบจำไม่ได้ว่าเมื่อปี 2020 โบซื้ออันนี้มาหรือยังนะคะ นี่เป็นเครื่องปิ้งขนมปังอันที่2นะคะ ที่ซื้อมา เครื่องปั่นน้ำผลไม้ อันนี้ได้ฟรีมาจากเพื่อนด็อกเตอร์นานแล้วนะคะ อันนี้ไมโครเวฟเตาอบอยู่ข้างล่าง ยังคงเป็นชุดเดิมนะคะ ไม่ใช่ชุดเดิมตั้งแต่มาอยู่นะ ชุดที่2ตั้งแต่มาอยู่นะคะ ก็มีเตาอบขนม ไม่ใช่ขนม <laughs> เตาอบอันเล็กนะคะ เตาอบอันเล็ก ข้างบนก็เป็นจานชามนะคะ จัดไว้อย่างเป็นระเบียบของโอ๊ตนี่แหละ ตรงนี้ก็มีเก็บของนะคะอันนั้นเป็นกระดาษเก็บไว้เผื่อได้ใช้นะคะไม่ได้ซื้อมานะตอนทำ Airbnb ทำความสะอาดห้องแขกแล้วเขาทิ้งเอาไว้ แล้วเจ้าของห้องเขาก็จะทิ้งไว้ก็เก็บมาเผื่อใช้ประโยชน์นะคะมีแป้งนะคะแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวตรงนี้ก็เป็น หัวหอมนะคะเกลือ ข้างบนนี้เป็นกล่องพลาสติกนะคะ กับ มักกะโรนี อันนี้คือ อาหารการกิน <laughs> ที่เป็นระเบียบเห็นไหมใส่ตะกร้าไว้เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาในนี้ไม่มีอะไรนะคะว่างเปล่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ พอซื้อตัวถาดนี้มาใช้แล้วง่ายค่ะใช้วิธีหมุนเอานะคะ เขาเรียก เลซี่อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่เคยได้สักที ซูซานเลซี่ซูซานนะคะอ่างนะคะที่โอ๊ตใช้ทำความกับข้าวล้างจานมีจานอยู่ยังไม่ได้ล้างนะคะโอ๊ตไปซื้อกับข้าวเพิ่งกลับมานะคะ โอ๊ตเลื่อนไปเลื่อนมาระหว่างตรงนี้อยู่อันนั้นตะกร้าคว่ำแก้วที่ไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้ก็เอาคว่ำแล้วปิดไว้นะคะ แล้วก็บนตู้นี้เหมือนกันไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ เราอยู่กัน2คนไงใช้บ่อยๆคือแก้วตรงนี้นะคะ ที่ต้มกาแฟของมิสเตอร์นะคะ อันนี้คือที่ซื้อมาเพิ่มใหม่นะคะตรงนี้ คือชั้นพลาสติกเก็บของนะคะ ด้านในเป็นของที่ไม่ได้หยิบใช้บ่อยๆก็เก็บไว้ในนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังสือ ทำอาหารของมิสเตอร์นะคะมีของป้าโอ๊ตบ้างที่ไม่ได้ใช้อีกหน่อยก็จะเก็บทิ้ง แล้วก็ตรงนั้นข้างล่างคือเป็นกล่องพลาสติกนะคะ ตรงนี้คือน้ำตาล บริเวณนี้แหละเป็นบริเวณที่โบ๊ทจัดใหม่โบ๊ทเอาชั้นที่เป็น ชั้นโลหะอลูมิเนียมไหม เอาไปไว้เก็บของในห้องเก็บของหลังบ้านนะคะแล้วโบ๊ทก็เอาชั้นไม้ตรงนี้ย้ายมาจากบนห้อง ก็เอามาวาง ของนะคะวางหม้อ ตรงนี้เป็นกล่องพลาสติกนะคะใช้ตะกร้าจัดจะดูเรียบร้อยเพราะตะกร้านี่แหละตรงนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะแล้วก็ เครื่องกาแฟของมิสเตอร์นะคะ ใช้ตะกร้าใช้กล่องพลาสติกใส่เนี่ยทำให้ดูเรียบร้อยเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะครัวโบสเล็กไง ก็ต้องทำให้ดูหยิบจับง่ายสะอาดนะคะอันนี้ก็คือเป็น ชุดกาแฟของมิสเตอร์นะคะแล้วก็เครื่องปรุงสำรอง store เอาไว้อะ <laughs> นึกภาษาไทยไม่ออก คือมี spare ไว้เวลาหมดเราก็หยิบใช้ตรงนี้แหละ บนหลังตู้เย็นนี่คือวิตามินของมิสเตอร์นะคะ ก็ซื้อตะกร้าซื้อกล่องมาใส่ไว้ เวลาหยิบก็หยิบมาง่ายนะคะ เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่มีนี่กระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ มุมนี้ก็คือถ้วยน้อยแล้วก็เครื่องปรุงเป็นแบบถาดหมุนนะคะ ที่หมุนข้างล่างเนี่ย เป็นถาดเค้กโบ๊ทไม่ได้ทำเค้กอะแต่โบ๊ทซื้อมาเอาไว้ใส่แบบนี้แล้วก็มีถาดสังกะสีอันนี้ได้มาเป็นของขวัญตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ถาดอันนี้ก็คือซื้อมา Lazy Susan นั่นเองนะคะ ชอบมากหมุนๆ แล้วก็ใต้ซิงค์นะคะ ใต้ซิงค์โบ๊ทยังหาที่ถูกใจไม่ได้นะคะโบ๊ทเคยมีเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมพังนะคะโบ๊ทเอาไปไว้วางของตรงหน้าเครื่องซักผ้าแล้ว ก็ใช้ตะกร้า2ใบนะคะ ก็จะมีน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ เป็น อะไรโบ๊ทจำไม่ได้หรอก <laughs> อ๋อ เป็นสกอตไบรท์ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำยา สำหรับเครื่องกรองน้ำกับน้ำยาล้างจานเอาไว้เติมนะคะ เท่านี้ นี่ก็คือครัวนะคะน้อยๆเก่าๆของป้าโอ๊ตณวันนี้นะคะโอ๊ตก็มีความอยากได้ ครัวปรับใหม่อยาก ให้มีเคาน์เตอร์เป็นหินแกรนิตใหม่ มีซิงค์สัก2อันก็ดีนะคะ ดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่นะคะ <laughs> วิเตอร์จะมีเงินทำให้ เพราะว่าเรามีโปรเจกต์ต่อไปคือเราอยากทำระเบียงหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือ ปั่นทำงานเก็บตังค์ให้พอ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูวิดีโอป้าโอ๊ตขอให้มีความสุขจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ